ตอนนี้ผมอายุ สิบแปด ปีครับ คือเราเริ่มจากความชอบของเราครับเริ่มตั้งแต่ผมอายุประมาณ สิบสอง ครับแต่ก่อนเป็นรถรถเข็นน้อยๆครับเป็นแห่พิณมโหรีของชาวบ้านครับแล้วเราก็พัฒนามาเรื่อยๆครับจนมาเป็นรถแห่ใหญ่ครับเรทราคาตามท้องตลาดทั่วไปครับอย่างรถแห่อิเล็กโทนมีนักร้องชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนแล้วก็นักดนตรีอิเล็กโทนหนึ่งคนครับเราจะรับอยู่ที่สามชั่วโมง เจ็ดพัน ถ้าเป็นรถแห่ดนตรีสดนะครับนักดนตรีครบทีมกองชุดจริงกีตาร์จริงคีย์บอร์ดจริงเบสจริงนักร้องหญิงหนึ่งคนนักร้องชายหนึ่งคนเรารับที่สามชั่วโมง หนึ่งหมื่น ครับ ต่อเดือนอยู่ประมาณ สี่ห้าหมื่น ครับแล้วก็เอาไปเป็นค่าเรียนค่ากินค่าอยู่เพื่อที่เราจะไม่ลำบากพ่อแม่ครับ
เคยลายละถึงใจแต่เจ้า หลงคารมเข้า
คันเล็กผมทำไป สามแสนห้าหมื่น ครับ คันใหญ่นี่เพิ่งต่อเสร็จลงทุนไป สี่แสนเกือบ ห้าแสนครับ อยากจะต่อยอดไปเรื่อยๆครับอยากจะทำเป็นรถแห่หกล้อเลยครับก็ตอนนี้จะมีรับงานแห่กฐินผ้าป่างานบวชงานแต่งเวทีเครื่องเสียงเครื่องไฟงานเลี้ยงต่างๆเรามีทีมงานครบทีมครับไม่ว่าดนตรีสดคาราโอเกะอิเล็กโทนครับอันนี้เป็นรถแห่เคลื่อนที่ขนาดเล็กนะครับใส่เข้าโบสถ์ได้ครับอ้อมโบสถ์ได้ครับผมเคยไปประกวดในงาน meeting รถแห่ครั้งที่หนึ่งครับได้รางวัลความคิดสร้างสรรค์ได้ถ้วยมาครับรถแห่โจเซฟนะครับเป็นรถแห่เสียงดีมีมาตรฐานนะครับเราคัดสรรนักร้องนักดนตรีแดนเซอร์ทีมงานคุณภาพเครื่องเสียงของเราคุณภาพฟังดีฟังเพราะเสียงดังครับติดต่อที่ Facebook เซฟนักดนตรีอีสานหรือเพจโจเซฟนักดนตรีอีสานครับฝากชาวโคราชติดตามรถแห่โจเซฟด้วยนะครับ
น้องสาวสาวน้อยโลกในห้องสาวคนลำปางไม่หอสาวคนลำปาง